คู่ต่อมานะครับ คู่ที่2ของรายการนะครับ แสนศึกนครโชคชัยเจอกับราชศักดิ์ โสริยะวงศ์ จากสปป.ลาวนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับผมจังหวะนี้แสนศึกก็เบียดหมัดซ้ายเข้าไปก่อนแล้วก็จิ้มด้วยหมัดขวาเข้าท้องเข้าไปนะ ใส่ ราชศักดิ์นะจิ้มเข้าไปนะในช็อตนี้นะครับผมโหโดนจิ้มทีเดียวนี่คือร่วงลงไปเลยนะนี่นะอีกทีนึงฮะโดนหมัดขวาจิ้มท้องเข้าไปนะครับผม ราชศักดิ์นี่คือหมดสภาพเลยนะและจังหวะนี้เป็นจังหวะก่อนที่จะจิ้มท้องนะ ทางแสนศึกก็มีเตะถีบลอยเข้ามาและจังหวะนี้นะ เข่าลอยเข้ามาแล้วก็ใช้ฤาษีบทยาเข้าไปนะครับผมสำหรับแสนศึกนะครับ แต่จังหวะนี้วงในนะครับผมโดนทางแสนศึกนะโอ้โหเอาตีนพาดไหลใส่ราชศักดิ์นะและจังหวะนี้นะหมัดจิ้มท้องนะอีกทีหนึ่งนะครับ เล่นเอาราชศักดิ์นี่คือ หมดกำลังใจในการสู้เลยนะนี่นะอีกทีหนึ่งนะจิ้มเข้าไปฮะโอ้โหหมัดขวาในช็อตนี้ หมดกำลังใจไม่พอหมดสภาพอีกต่างหากนะนี่นะดูซ้ำแล้วซ้ำเล่านะนี่นะอีกทีหนึ่งฮะโอ้โหหมัดขวาเข้าไปนะ จบเกมเลยครับผมโอ้โห ก็สำหรับคู่นี้นะครับผมก็เป็นทางฝั่งแสนศึก นครโชคชัยนะครับที่เอาชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ไปได้ในยกที่1นะครับยินดีด้วยนะครับ